ได้มีการประสานคุยกับคุณทักษิณยังเห็นท่านนายกก็ไฟเขียวแล้วครับ
ผมเคยสัมภาษณ์ไปแล้วว่ามีโอกาสมีเวลาผมก็จะเข้าไปเยี่ยมท่านนะครับในฐานะที่ท่านเป็นเจ้านายเก่านะครับเราเคยเป็นลูกน้องมา ผมอยู่กับท่านมา ก็20กว่า30ปีแล้วที่เคยทำงานร่วมกันมาเพราะนั้นเป็นธรรมดาของคนที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วกลับมาเราก็คิดถึงเราก็อยากเข้าไปเจอแต่ว่าผมคิดว่าช่วงแรกๆเนี่ยอยากให้ท่านได้มีโอกาสเจอกับครอบครัวก่อน คนเราคนในครอบครัวเขาจากกันไปตั้ง17ปี18ปีเราจะไปแย่งความสุขเขาได้ไงเราก็ต้องให้เขาได้เก็บรับความสุขหลังจากเขาว่างแล้วท่านว่างแล้วอะไรก็จะเข้าไปกราบ นะครับไปเยี่ยมเยียนท่าน ให้สมกับความคิดถึงที่ไม่ได้เจอกัน17ปี
ได้มีการประสานหรือว่าโทรคุยกันบ้างแล้วหรือยังครับท่าน
ก็ได้โทรคุยบ้างครับตั้งแต่มาเนี่ยก็ได้โทรแสดงความยินดีกับท่านเพราะว่าเรา ก็สามารถติดต่อท่านได้อยู่แล้ว เพราะว่ากับคุณดิ้งเราก็สนิทสนมกันกับครอบครัวชินวัตรผมก็ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่สมัย AIS 1ก็อยู่
แล้วท่านทักษิณฝากคำแนะนำหรือว่าอะไรอะไรมาไหมครับการทำงาน
ก็ทำได้ไม่มีปัญหาอะไรผมรับฟังคำแนะนำจากทุกฝ่ายทุกส่วนอะไรที่เป็นสิ่งดีขอให้บอกมาเรายินดีเอาไปทำแล้วเจ้านายเห็นเราทำงานก็คงบอกว่าดีนะอาจจะชื่นชมเราเราก็จะได้กำลังใจ
ครับ
อีกแล้ว ใครจะปรับว่าสื่อปรับหรือเปล่า ผมเหรอ ไล่ผมก็ไม่ไปนะตอนนี้ <laughs> ยังไงก็อยากอยู่กระทรวงพาณิชย์แต่ว่าอันนี้แล้วแต่ท่านนายกรัฐมนตรีถ้าท่านคิดว่าจะจัดการเพื่อความเหมาะสมท่านก็มีสิทธิ์ทำได้แต่วันนี้เท่าที่ฟังจากท่านนายกท่านก็ยังสบายใจคือรัฐมนตรีทุกคนก็ทำงานหนักมากก็หวังว่ายังไม่ได้ถูกปรับหลังจากงบประมาณออกแล้วได้ทำงานก็คงจะชัดเจนเพราะว่า6 เดือนที่ผ่านมาเรายังไม่ได้ทำงานมาก เพราะว่า ในการลงทุนนะแต่ว่าทำงานพื้นฐานเนี่ยเราทำไปเยอะแล้วนะครับก็คิดว่ารอให้เงินออกเดือนเข้าใจว่าในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการด้วย <laughs> ก็ปีนี้ทำให้งบประมาณออกได้เร็วกว่าที่คาด นะครับอย่างน้อยก็สัก15วันเพราะนั้นแทนที่จะรอเงินเดือนพฤษภาก็อาจจะได้เมษาก็จะได้เงินทำงานก็คงจะดีขึ้นแล้วหลังจากได้เงินทำงานแล้วถ้าเกิดมีปัญหาใครจัดการได้ไม่เหมาะสมมันก็อยู่ในวิสัยที่ท่านนายกจะประเมินแล้วก็จะปรับได้
แต่ว่าตอนนี้ กระทรวงพาณิชย์เรียกว่าขาเก้าอี้อย่างแข็งแรงกระทรวงอื่นล่ะคะ
ผมแข็งแรงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะผมไม่ใช่คนปรับนะก็ผมว่าเหมือนกันทุกกระทรวงนะ ทุกคนก็ตั้งใจอยู่ว่าต้องทำงานให้ดี ทำงานในหน้าที่ให้ดีถ้าอยากจะ ไม่ให้กระทบกระเทือนก็ต้องทำงานเพราะว่าที่เลือกมาเป็นรัฐมนตรีก็เลือกมาให้ทำงานนะครับถ้าทำงานยังไงก็ไม่มีอะไร มาเป็นปัญหาได้
ในฐานะดูแลกระทรวงเกษตรเป็นรองนายกอะไรชี้แจงหน่อยเห็นมีกระแสข่าวว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีในกระทรวงเกษตรนะครับช่วยชี้แจงจริงครับ
ผมยังไม่เคยได้ยินเรื่องการปรับครม.เลยจริงๆ ทั้งที่เป็นคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านนายกกับใครหลายคนไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่ว่าช่วยกันทำงานดีแล้วอะไรท่านก็ชื่นชม
เกษตรก็ไม่มีเปลี่ยนใช่ไหมตอนนี้ยังเกษตรก็ยัง
ถ้าพูดตอนนี้มันก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างใช่ไหมถ้าพูดตอนอื่นเราไม่รู้แล้วแต่ท่านนายกนะ
ตอนถามหน่อยว่าตอนนี้มีเสียงสสในพรรคแบบว่าอยากจะเข้าพบคุณทักษิณอะไรบ้างเลยครับแบบขอคำแนะนำผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแล้วครับก็อย่างที่คุณอิงได้สัมภาษณ์ไปแล้วว่า ผู้แทนราษฎรเราหรือคนทำงานในพรรคเราทุกคนเนี่ยคิดถึงท่าน ก็อยากจะมีโอกาสได้พบท่านได้กราบท่านแต่มันยกไปทั้งหมดมันคงเป็นไปไม่ได้ก็คิดว่าเป็นความที่เป็นไปได้ก็คืออาจจะเชิญท่านหลังจากทุกอย่างท่านเรียบร้อยท่านสบายใจท่านอะไรแล้วครบครอบครัวเรียบร้อยก็อาจจะเชิญท่านมาเจอที่พรรคได้ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่หัวหน้าพรรคจะเชิญนะครับหัวหน้าพรรคก็เชิญได้ง่ายสุดแล้วเพราะอยู่ใกล้ชิดมากที่สุด
คุณอิงจะไปกัมพูชาด้วยท่านมีจะมีเกี่ยวกับผู้บริหารและรัฐบาลไปร่วมด้วยไหมครับหรือว่าคุณอิงจะไปกัมพูชากัน
ยังไม่ได้รับแจ้งอะไรเลย นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ